กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเกิดอะไรขึ้น ชาวเน็ตถึงกับเม้นสนั่นกันเลยทีเดียว หลังจากที่ทางเพจดังได้โพสต์ถึงแพรวพราวไว้แบบนี้พี่น้อง แม่นโพสต์หยังอีกบัดทีนี้ ในส่วนของทางเพจอีเซียม LV6 ได้ลงในส่วนของคลิปวิดีโอที่ทางแพรวพราวเพิ่นได้ไปถ่ายพรีเวดดิ้งนั่นเองพี่น้อง แล้วทางเพจอีเซียมก็ได้โพสต์แคปชั่นไว้แบบนี้ว่า สวยงามมาก เหมือนเจ้าหญิงเห็ดหูหนูเลย ว่าซั่น ป๊าด ในส่วนของทางคอมเมนต์ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่นกันเลยทีเดียว บอกว่า จริตวาดมือขึ้น แหงนคอ ตามองปลายนิ้ว จับชายกระโปรง สวยมากแม่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ว่า มองยังไงก็เหมือนแมงกะพรุนหัวกระสุนแท้ ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า เจ้าหญิงแห่งพุ่มไม้ทำอะไรจ๊ะ ป๊าด แต่ละเมนต์พี่น้อง บางท่านก็ว่าเหมือนจะไปกีฬาสี อบต. กลุ่มแฟนตาซีเลย บางคอมเมนต์ก็ว่ามันคือเป็นทรงแปลกๆ จั่งซั้นน้อ บาดทีนี้ หลายคนหลายคอมเมนต์พี่น้องเข้ามาพูดถึงบอกว่า ยอมในความมั่นของนางจริงๆ คงเป็นความฝันที่นางวาดฝันอยากมีคู่ชีวิตที่ดี ตัวเองเป็นคู่ชีวิตที่ดีของใครหรือยัง ว่าซั่นแม่ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า อัดยายกินขนมยาย ผู้ชายสบายทั้งชาติ บางคอมเมนต์ก็ว่า สะออนชุดเจ้าสาวเห็ดหูหนูเด้เนาะ บาดทีนี้เปผัวเบิดแล้ว ต่อไปสิเอาเงินไสน้อมาเลี้ยงลูกน้อบาดนี้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ตอนนี้ก็แค่เริ่มต้น ปล่อยให้นางไปมีความสุขชั่วครั้งชั่วคราวไปเถอะ หนังเรื่องนี้ยังไม่จบเลย ต้องฉายอีก อีกสักพัก ตอนท้ายพระเอกนางเอกจะแฮปปี้หรือเปล่า เราต้องดูก่อน รอดูตอนต่อไป ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลายคอมเมนต์ก็เข้ามาบอกว่า เปคักๆ เปผู้ชายแล้วกะแต่งเอาเจ้าของนี่สุดยอดคักขนาดเลย ว่าซั่นว่า ทุ่มทุนสร้างแต่งเจ้าของ เอาคักๆ โลด เจ้าหญิงในเทพนิยาย ว่าซั่นว่าพี่น้อง สร้างความฝันให้เจ้าของเป็นจริง กะเฮ็ดไปโลด ความสุขของเจ้าดอก ว่าซั่นว่า ป๊าด ในส่วนของทางคอมเมนต์พี่น้อง โอ้ย หลายขนาด ถ้าอ่านไปก็สิยาวโพดพี่น้อง ในส่วนของที่ทางเพจอีเซียมได้โพสต์ไว้เนาะ กะมีหลายคอมเมนต์มาให้ฉายาว่า ตำนานนางแบก รอดูต่อไป จะแบกทั้งผัว จะแบกทั้งครอบครัวผัว เอา บาดทีนี้ขอให้โชคดีเด้อ เจ้าสาวป้ายแดง ว่าซั่นว่าพี่น้อง เอา บาดทีนี้ส่วนของเรื่องดังกล่าวนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องคิดเห็นยังไงกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า